ไม่ไม่ดำๆเหมือนผิวโอมเลย แซ่บคอหมูค่ะทุกคนดู
คืออะไรวะ
อุ๊ยน่ากินมากอ่ะดู ตำเส้นเล็กค่ะทุกคนดู อุ้ยคือน้ำลายไหลเลยอ่ะดูน่ากินมากทุกคนดู
เจ็ดสิบคิวมั้งพี่ว่า
ยำมาม่าคอหมูย่างดูคอหมูย่างของเขาน่ากินมากคอหมูย่างคือแบบว่า texture แบบดีมากอ่ะทุกคนดูดิ
ร้านนม ที่คนชอบถ่ายคิวเหมือนถ่ายแบบเหมือนแบบเป็นแยกตรงนั้นเนี่ย
คือหั่นเป็นอย่างเงี้ย texture ดีมากมาพร้อมกับกระเทียมเจียว รส ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนบรรทัดทอง
เย
มาหาอะไรกินค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าเราจะไปกินร้านไหนกันบ้างนะคะแล้วก็จะมีร้านไหนอร่อยเด็ดกันบ้างทำนี่นี่
่
<laughs> ไปไปดูกัน
เย่
ถ้าจะไปหาของกินนี่มีจักรยานกับสกูตเตอร์ให้เช่าด้วยนะทุกคนดูตรงเนี้ย <laughs> เราจอดรถกันที่ Player Box นะคะทุกคนจะอยู่แถวๆถนนบรรทัดทองเลยค่ะนี่ค่ะ Player Box ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นสนามกีฬามีเทนนิสมีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปจอดข้างหลังได้ที่จอดรถเขาใหญ่มากค่ะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่วันกรุงเทพอะเนาะมันก็อาจจะแบบเต็มเร็วนิดนึงด้วยความโชคดีเรามาเราก็มีที่จอดนะคะดูสิทุกคนตอนนี้เราเดินอยู่ริมถนนเลยนะ
เหมือนอยู่เวียดนาม
เหมือนไหม
เหมือน
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะด้านในเนี่ยที่เราไปจอดรถนะคะทุกคน ก็มีสนามเทนนิสมีอะไรเนาะโอเคเฮ้ยนี่มันสกูตเตอร์รุ่นเดียวกับแม่แอมเลยนี่หว่า
เฮ้ยน้องก็อยากได้รถคันนั้นน่ะ
เนี่ย รุ่นเดียวกับที่บ้านเราเลย
อยากได้รถคัน
เฮ้ยส่งจากที่นี่แน่เลยเธอเพราะว่าเพราะว่าที่ฉันสั่งอะเหมือนร้านอยู่อยู่แถวนี้
ร้านมีกระเป๋าด้วย ร้านมีกระเป๋าด้วยพี่บอกเลย
ร้านนี้แน่เลยที่แม่แอมสั่งอะอยู่ที่หน้าร้านหนึ่งนมนัวนะคะทุกคนร้านดังเลยของบรรทัดทอง คนโคตรเยอะเยอะมากเยอะสุดๆเยอะแบบโอ้โห ถ้าเกิดจะกินต้องไปแบบว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็ต่อคิวเอานะคะแต่คนเยอะมากอ่ะจริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่คนเยอะๆนะแต่ว่าวันเนี้ยถ้าเราอยากลองเราก็ต้องต่อแถวอะดู อันนี้อุตส่าห์เดินข้ามถนนมาอีกฝั่ง <laughs> เดี๋ยวเขาว่ามาไม่ถึงบรรทัดทอง ดูคนหน้าร้านนี่ คนหน้าร้านเยอะมากทุกคน <laughs> ตอนนี้เราอยู่กลางแยกเลยทุกคนอ่ะไม่ได้อยู่กลางถนนนะอยู่ริม <laughs> อยู่กลางแยกคนเยอะมากอะแยกนี้เป็นอะไรที่แบบคนเยอะมากเยอะแบบเยอะสุดๆอ่ะดูฝั่งนู้น ดูฝั่งนู้นดิ ไป หิวยังครับลูก
เออหิวแล้วที่สุดเราก็ได้มากรุงเทพมหานครสักทีนะ
หิวยังเดี๋ยวเรา
เทพ
<laughs> ทำเหมือนไม่ได้มาบ่อยอย่างนั้นแหละ <laughs> ที่นี่เดินไปร้านไหนคนก็เยอะค่ะทุกคนคือแบบว่าคนเยอะทุกอนูเดินแบบเบียดกันเลยอ่ะทุกคน
อันเนี้ย ซุกี้แห้งอะนะอร่อย
แม่กินร้านไหนได้ไหมอ่ะร้านไหน
เนี่ยน้องแชปเปอร์ถามแล้วเริ่มหิวแล้วแชปเปอร์เริ่มหิวแล้ว
กินร้านไหน
อุ้ยร้านนี้คนก็เยอะดูดิ
กินร้านไหนก็ได้ที่เป็น
คนนั่งรอเต็มเลยร้านเนี้ยดู
กินร้านไหนก็ได้ที่มันเป็นห้องแอร์
ดูดิร้านเยอะมาก
ไปเดี๋ยวไป
เราเลี้ยวเข้ามาในซอยนะคะทุกคนเราจะไปกินกุ้งแช่น้ำปลาป้านีไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า เพราะว่าคนอาจจะเยอะมากแต่บรรยากาศดีมากอะทุกคนดูดิ คือมันคนเยอะอะมันเดินแล้วมันแบบมันทุกอย่างมันมีสีสันนะมันดูน่ากินไปหมดเลยอะดูดิ
เหมือนเวียดนาม
อู้ตึกนี้สวยจังมาเดินที่นี่แล้วให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่ไหนคะ
เหมือนที่เวียดนาม
ที่เราไปเดินกันใช่ไหม
นู่น
<laughs> มันร้อนหรืออะไร <laughs> อุ้ยรถตุกตุกน่ารัก ดูดิ รถน่ารักมากเลยทุกคน เป็นตุกตุกแบบไฮโซมากดู <laughs> ชาบูน่ารัก ชาบูอูดเป็นต่อ น่ากิน ถึงแล้วจ้าป้านีสูตรเด็ดกุ้งสดตัวใหญ่เป็นกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ นี่เลยสรรหากินมากรู้ได้ไงว่ามีร้านนี้
เคยเห็น
เคยเห็นที่ไหน
ก็ใน TikTok ไง
ใน TikTok ชาวโซเชียล นี่เขาจะมีป้ายบอกตรงนี้นะจ๊ะวันนี้กุ้งเป็นตัวใหญ่จะได้เซตละห้าตัว
เอากินอะไรดูดู
ป้านีบรรทัดทอง จะเปิดตั้งแต่สี่โมงถึงสามทุ่มนะคะทุกคน ไม่ได้มีแค่กุ้งอย่างเดียวนะหอยก็มีนะคะเป็นหอยนางรม ด้วยความที่คนเยอะเนาะเขาบอกว่าแบบถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมามาหลายคนทีเดียวพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เขา ให้ต่อคิวเข้าสั่งอาหารเลยเข้าแถวได้สองช่องนะคะเขาก็จะมีลูกศรบอกเนาะ เป็นร้านเล็กๆนะคะทุกคนไม่ได้มีที่ให้นั่งกินนะคะเป็นแบบเหมือนสั่งกลับบ้านอย่างเดียว ให้ดูบรรยากาศนะทุกคนคือแบบร้านแต่ละร้านน่ะเขาออกแบบดีไซน์ร้านแบบน่าเข้าแทบทุกร้านเลยอะถึงแม้ว่าจะดูแบบเป็นตึกเก่าๆตอนกลางวันน่ะถ้ามองอะมันอาจจะแบบว่าดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าพอกลางคืนอะทุกคนแสงสีมันแบบว่า คือมันน่าเที่ยวมากอะมันน่าเข้ามากอะดูดิ แล้วคนนั่งเยอะแทบทุกร้านเลยอะ นี่แหละค่ะร้านป้านี กุ้งแช่น้ำปลาบรรทัดทองที่เราเข้ากันไปเมื่อกี้นี้นะคะ ตนยังไม่ได้ของน่าจะยืนรอพักหนึ่งนะคะกว่าจะได้ของนะคะร้านตรงนี้เลยค่ะทุกคนเป็นร้านช่องเล็กๆไม่มีที่ให้นั่งกินนะคือสามารถซื้อกลับได้อย่างเดียวนะคะ แล้วร้านนี้ก็คือขาหมูตรอกซุงนะคะ ตรงนู้นคือถนนถนนใหญ่บรรทัดทองที่เราแบบเราเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้นะคะทุกคน แป๊บเดียวเองอ่ะได้ของแล้วว่ะ ขอดูหน่อย โอ
แป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
้ นี่ทุกคนได้มาเป็นแบบนี้เลยค่ะอันนี้คือแบบพร้อมทานเลย มีใบอะไรมาให้ด้วยอ่ะคะน้าเหรอตน
อืม
มีใบคะน้ามาให้ด้วยทุกคน นี่ค่ะจะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะมีหอมเจียวมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย คืออันนี้ หอมมากแล้วก็ยังเย็นๆอยู่เลยเหมือนแบบเขาแช่ไว้ในตู้เย็นเนาะ ชิลมากอะทุกคนตอนนี้ปวดขาแล้วขอนั่งก่อน นั่งหน้าร้านกุ้งแช่น้ำปลาเลย โอ้มีสั่งอะไรมามั่งอ่ะมีหอยกับกุ้งหรือกุ้งอย่างเดียว ขอนั่งกินตรงนี้ก่อนนั่งรอโอมเพราะว่านัดโอมมาด้วย ปวดขาทุกคน อืม กุ้งเด้งมาหอมเจียวอร่อย สั่งมันแท้กินซะหน่อยทุกคน นี่ค่ะ โอ้ลูกใหญ่มากดูดิ ลูกใหญ่โต โอ้อ้าวเชปเปอร์ ถือเลยถือเลย อร่อยไหมครับ บอกด้วยลูกใหญ่มากเลย
ร้อนหรือเปล่า
ลูกใหญ่อ่ะ
ร้อนหรือเปล่า
เข้าไปไม่ได้อะ
เขามีไม้เสียบให้อยู่
นี่ไงลูกไม้
มันร้อนหรือเปล่า
ลูกใหญ่เกิน
ไม่ร้อนหรอก อ่ะ ลูกใหญ่มากอะทุกคนดู ใหญ่กว่าปากเชปเปอร์ เชฟอย่าเอาไม้ไปจิ้มหนูอันตรายเออ อืม ร้อนๆเลย ฮะ
ไก่ป่ะแอม
อืมอร่อยมาก เดินไปสักพักมีสมาชิกมาเพิ่มแล้วค่ะ ที่พักน้องๆอยู่ไม่ไกลจากบรรทัดทองนะคะเลยโทรตามให้มา หาอะไรกินด้วยกัน ทำสตูดิโอเซเว่นค่ะ
เอาปั่นแก้วหนึ่งใส่ไข่มุก
อยู่ในร้านฉันจะกินชาทุกวันค่ะทุกคน ดู มีคนอยู่นอกร้าน อยู่ในนี้แอร์เย็น นี่ค่ะร้านเล็กๆแต่ว่าคนเยอะมาก ดู น่ากิน นี่ค่ะนั่งหน้าร้านเลยจ้าทุกคนร้านสีเขียวสวย บรรยากาศดีเนาะ ฟินอะบรรยากาศแบบเลิศอะดูดิ แต่ฝนลงปล่อยๆแล้วนะแต่ว่าอย่าแรงแล้วกัน <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ร้านแซ่บพ่นไฟค่ะทุกคน
อะไรลูก อย่าเพิ่งโหลดอะไรเนี่ยมันไม่ดี
ได้นั่งสักทีค่ะปวดขามากทุกคน นี่เมนูอาหาร
พี่สั่งคอหมูทอดไปแล้วก็ไก่
เมนูเยอะมาก ดู
ย่างไป
บอกว่าร้านเนี้ย คนกินเยอะแต่ว่าไม่ได้อยู่ติดถนนนะทุกคนคือเราต้องเดินเข้ามาในซอย
นี่เปล่าพี่พี่โตนในกุ้ง
เมนูแบบอันนี้เป็นเมนูแบบว่าให้เห็นรูปเลยอะ
หืม เอากุ้งมา
ก็อยากกินอันไหนก็สั่งได้เลยบรรยากาศร้านก็วันนี้เราได้นั่งข้างนอกนะคะเพราะว่าข้างใน
ได้กุ้งอะไรอ่ะ
คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสั่งอะไรมากินบ้างค่ะ
มันมีพวกตำเส้นเล็กอะไรอ่ะแอมกินป่ะ เอา
เอาตำเส้นเล็กมาด้วย
ปลาปลาร้าป่ะ
ตำเส้นเล็กใส่ปลาร้าเผ็ด
โอเค ข้าวเหนียวอะไรอะว่าข้าวเหนียวขนมจีน
ๆมาน่ากิน
แอมเอาข้าวเหนียว
ก็ไม่เอาอะไร
แล้วข้าวเหนียวอะไรไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา เมนูเยอะมากค่ะทุกคนดูดิเล่มเมื่อกี้มันเป็นเมนูซีฟู้ดนะแต่ว่าเล่มเนี้ยคือเป็นเหมือนพวกยำ
เฮ้ยฝนตก
พวกตำอ่ะ
โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะ
ดู เผ็ดพ่นไฟ
ที่รสเผ็ด
เผ็ดเผ็ดพ่นไฟมันคือเผ็ดมากใช่ไหม
โอเค
น้องชอปเปอร์ครับ ดีใจไหมเจอน้านิ้งอ่ะ
ดออีดีจอไอ
ใจอะไรไม่เห็นใจเลย
แล้วแล้วไม่ถามน้านิ้งอ่ะเอาชาบูกลับบ้านไม่ให้เอาวันเนี้ย
ขอชาบูกลับบ้านหน่อย
ชาบูแบบขอขนมขอข้าวกินทั้งวันเลยอ่ะ
<laughs> มันมันตัวโตกับชาบูอ่ะ
ร้านเขากลับมารับ
มาแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะอันนี้คือตำเส้นเล็กค่ะทุกคนดู
กี่คนนะพี่ต้นห้า
อุ้ย
อินดอร์ใช่ไหม
คือน้ำลายไหลเลยอ่ะดูน่ากินมากทุกคนดู
เจ็ดสิบคิวมั้งพี่ว่า
แล้วก็คือแคบหมูแบบมาแบบตัวโตๆเลยอันนี้
แต่กว่าจะจบกว่าจะเดิน
แปดสิบสี่
อันนี้คือยำข้าวโพดไข่เค็มนะคะไข่เค็มคือแบบว่าได้มาเป็นลูกๆแบบนี้เลยอ่ะคือดูดิ
ตอนที่พี่จองหกสิบเก้ากว่าจะกินกว่าจะเดินเล่นไปดู
ป้าพูดถึงว่า
ได้เยอะมากแล้วก็ยำมาม่าคอหมูย่างดูคอหมูย่างของเขาน่ากินมากคอหมูย่างคือแบบว่า texture แบบดีมากอ่ะทุกคนดูดิ
ร้านนม ที่คนชอบถ่ายคิวมันถ่ายแบบเหมือนแบบเป็นแยกตรงนั้นเนี่ย
คือหั่นเป็นอย่างเงี้ย texture ดีมากมาพร้อมกับ
หนึ่งนมนมมันไม่รู้จักหรอ
กระเทียมเจียว
ชวนมาหลายรอบแล้ววันนั้นก็บอกไม่ชวนมา
รส แซ่บคอหมูค่ะทุกคนดู
เหลืออะไรวะ
อุ๊ยน่ากินมากอ่ะดู ดีอ่ะ
ตัวเอง
ก็เหลือสองอย่างนะ
อุ๊ยหอมมากอ่ะ
อุ้ยข้างหน้าไม่มีภาษาอังกฤษ
หอมน้ำปลาร้าอ่ะอุ๊ย
ภาษาอินเดียเขาก็มาก็เวียดนาม
มันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะทุกคนคือกลิ่นอ่ะมันเหมือนตำเส้นพวง
ไม่รู้ไม่มีบอก
แต
ที่แบบเคยซื้อมาจากใน
่
Shopee เลยอ่ะ
ภาษาที่ง่ายที่สุดคืออังกฤษ
ดูดิ อุ๊ยน่ากิน
ว่า
สั่งอะไรมาอีกเนี่ย
ผ้าคีริ้วห่อทอง
นี่อันนี้อร่อยอันนี้ทีเด็ดมาแล้ว
เอาดี
ทีเด็ดมาแล้วรับหน่อย
สายใหม่
ๆยำปลาดุกฟู ฟูแบบน่ากินมากดูดิ
นี่ บ้านๆนี่ตรงนี้นี่
หืมแล้วเราสั่งเผ็ดกันทุกเมนูเลยปะเนี่ย
เอาเธอถืออันนี้
ทำไมกินรู้สึกแบบเผ็ดๆจังเลยอ่ะอุ้ยไก่ย่างน่ากินมาก
นี่ไงแก้เผ็ด
ไม่ไม่ดำๆเหมือนผิวโอมเลย
อะไร
<laughs> อร่อยมาก
ตัวเองมันไม่เห็นกินเลย
ไม่มีอ่ะ
แม่งเห็นกินแต่ไก่
ไม่ต้องล้างมือ
ผงมือก็มา
ไปทานแล้ว
อ้าว
จะได้ไม่ต้องล้างมือ
เขาก็พูดอยู่มันไม่ใช่หรอกขี้เกียจ
อืม มือไปจับอะไรมันนักต่อนัก
ผมไปห้องน้ำมาเนาะ ไปล้างมา
ห้องน้ำไหน
สาบานว่าล้าง
ล้าง
นมนัวนะคะตอนแรกเรากดคิวไปแล้วก็เลยคิวไปแล้วอันนี้คือเรากดคิวใหม่รอตั้งแต่ประมาณเกือบแปดสิบคิวนะคะตอนนี้เหลือสิบหกคิวแล้วค่ะทุกคนอดทนอีกนิดนึงเราจะได้กินแล้วแปดคิวแล้วเหลืออีกแปดคิวเราจะได้เข้าไปกินแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ย
ทรหดมากทุกคน กว่าจะได้กินร้านนี้คนเยอะตลอดเลย ดูคนที่แบบร่วมชะตากรรมในการยืนรอเยอะมาก กว่าจะได้กิน ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้เหลืออีกสามคิวจะถึงเรา คนเยอะไม่พักเลยจ้า
นี่ไงหมาเต่า
ดูจ้า
ระวังไปโดนคนอื่นเขาตอนถือเข้าร้าน ถือเข้าร้านแล้วระวัง
มาอยู่ในร้านแล้วจ้า โอ้กว่าจะได้คิว
เอาซื้อใหญ่
<laughs> หรือโหดมาก น้องแชปเปอร์ครับ โอ้ยแอร์แอร์เย็นมากเลยเนาะ
ใช่เขาเอาเข้าเตาอบด้วย
เออ เออ มีเตาอบให้ดูด้วยใช่ไหมครับ นี่เขาเห็นเลยทำให้เราเห็นเห็นเลยค่ะ เป็นห้องกระจกแบบนี้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าเราต้องเดินไปสั่งของเองนะปะ เดินไปสั่งของกัน ในร้านคือเออกระทึกคึกโครมมาก คนเยอะ แต่แอร์เย็นนะคะทุกคนไม่ร้อน ตรงนี้พี่พนักงานเติมของตลอดเลยอ่ะทุกคนคือไม่ได้พักเลยอะดูดิ เติมแบบเติมเติมยับอ่ะ <laughs> พอเติมปุ๊บโดนกวาด เติมปุ๊บโดนกวาดตลอดเลย เราไปหยิบนมในตู้กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่หกขวดเบาๆ รสชาติไม่ซ้ำกัน แล้วเดี๋ยวเราต้องมาต่อแถวคิดตังค์ที่หน้าแคชเชียร์นะคะ คนเยอะมาก ต่อแถวคิดตังค์ <laughs> โอ้โหวุ่นวายเนาะคือคนเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูตรงหน้าแคชเชียร์ ดูดิ อันเนี้ยตรงหน้าแคชเชียร์นะ วุ่นวายมากทุกคน <laughs> ดูดิ เข้าใจหัวอกพนักงานเลยอ่ะ น่าจะเหนื่อยมากอ่ะ ดูดิ ดูด้านในค่ะทุกคน
ร้านนี้อบอุ่นครับ
ขยันขันแข็งมากด้านในคือพนักงานแบบทำกันแบบว่า ไม่พักเลยอ่ะ เพราะว่าคนมาตลอดเลย แต่ว่าข้อดีของร้านนี้ก็คือว่าเขาทำให้เราเห็นเห็นเลยนะว่าแบบเอ้ยเขาทำสะอาดจริงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปแอบทำหลังร้านอะคือทำให้เห็นตรงนี้เลย อันนี้ butter butter มันคือนมปะ มันคือนมยังไงอะ
นมนมหมดแล้วนมทุกอย่าง
ยังยังปาคุยกันไม่เสร็จอย่าก่อกวน
ไม่มีหลอดเหรอ
อ่ะลองชิมเอ้ยอร่อย
เขามีหลอดให้เขาน่าจะมีหลอดให้ปะ
นมอะไรเนี่ย
อ่านี่นมนัว เออ หลอดเอาตกไหนอะ
จ้า ยา
มาเป็นแก้วแบบนี้เลยแก้วน่ารักมากอะเป็นแก้วเยติ
โอ้ยอย่าดันเดี๋ยวกล้องพี่แอม
คือเก็บความเย็นน่าจะแบบเย็นนาน
แล้วก็เดี๋ยวแก้วน้องล้ม
น้องเชปเปอร์อยากกินน้ำอะไรเออน้ำนมนั่นแหละอร่อย
อันเนี้ย
ใช่
เนี่ยน่าจะไวนม อะไรเอ้ยไม่ใช่นมไอ้นี่อันเนี้ย
มาแล้วทุกคนอุ้ยน่ากินมาก มากองทัพภูเขาเลยจ้า ดูดูดูมีนี่หลายรสเลย ซอสเขาเรียกว่าซอสหรืออะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร
ซอสเส
ซอสเส
ขนมปัง
เออ
นี้เลย
ที่จิ้มขนมปังเยอะมากป้าลุย
เฮ้ยอร่อย
มีแค่อันเดียวที่เล้ง
อันนี้สังขยาแบบโบราณ
อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ไม่น่ากินเลย
สังขยาโบราณ
เด็กอี
มันเหมือนมันมีไข่ไข่
อันนี้น่าจะ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไข่เค็ม
น่าจะไข่แดง
ไม่อยากให้ใหญ่ให้ให้ป่ะ ให้ป่ะ
ไข่ อันเนี้ยชาไทย อันเนี้ยสังขยา
น้องแอฟ
ช็อกโกแลตนมนัวอันเนี้ยไข่ไข่ไข่เค็ม
กำลังเดินกลับฝนลงแล้วค่ะทุกคน ดูบรรยากาศดีมากดู
ไม่โดด
<sighs> อยู่ในกรุงอะนะ เดี๋ยวเรากลับไปอยู่ชานเมืองกันละ <laughs> ห้าทุ่มกว่าแล้วค่ะทุกคนกว่าเราจะกลับถึงแปดริ้วนะคะ เที่ยงคืนกว่าฉันจะอาบน้ำเสร็จก็ตีหนึ่งกว่าจะได้นอนก็ตีสองโอเค <laughs> สนุกมากทุกคน มาเดินเล่นชิลๆได้ก็บันเทิงดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่รถนะคะ เพื่อที่จะ ไปขึ้นรถนะคะ แล้วก็ขับรถกลับบ้านนะคะทุกคน ตอนเนี้ยคือคนก็เริ่มบางๆแล้วแหละ เพราะว่ามันเริ่มดึกแล้วเนาะ อืม ใครที่ยังไม่เคยมาเดินหาอะไรกินที่บรรทัดทองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับใครที่แบบไปเที่ยวแต่เยาวราชอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาเที่ยวบรรทัดทองดีนะดูนะคะ สนุกดีค่ะ ของกินเยอะดีค่ะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย